สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาสอนการติดตั้งโปรแกรมการตลาดนะครับ อ่ะ ตอนแรกเราก็เข้าเฟซที่จะโพสต์ก่อน แล้วก็ แล้วก็กดลิงก์นะครับ อ่ะ ก็กด ดาวน์โหลด ปุ๊บ อ่ะ ดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็ ทำการแตกไฟล์นะครับ อ่ะ ปุ๊บ ผมก็แตกไฟล์ตรงนี้เลยนะครับ อ่ะ ก็กดออก จากนั้นเราก็ไปที่ ไข่ปลาสามจุด ก็ไปที่ส่วนขยายนะครับ อ่ะ ตัวนี้ แล้วก็ manage แล้วก็เปิดโหมดนักพัฒนานะครับ แล้วก็กดที่ตัวเลขนะครับ ปุ๊บ ไปที่โฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์นะครับผม อ่ะ Facebook Tool วี ยี่สิบสาม select folder จากนั้นเราก็ อ่ะ กดปักหมุดก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่คีย์ตามที่ อ่า ได้ซื้อไปนะครับ อ่า โอเค สักครู่นะครับ เดี๋ยวผม ใส่คีย์แป๊บหนึ่ง อ่า ผมได้คีย์มาแล้ว ปุ๊บ ผมใส่ อ่า อ่ะ เด้งมาหน้านี้นะครับ แล้วก็กด continue อ่ะ กดเสร็จนะครับ แล้วก็กดปิดได้เลย อ่ะ จากนั้นเราก็รอระบบดาวน์โหลด ระบบจะโหลดนะครับ อ่ะ กดรีหนึ่งครั้งนะครับ ดู ปุ๊บ อ่ะ เข้าสู่ระบบ อ่ะ โอเค อันนี้คือสอนการติดตั้งนะครับผม ประมาณนี้นะครับ